ด่านตรวจประมงตราด ตั้งอยู่ภายใต้สังกัด ศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขตสี่สระแก้ว หน่วยงานสังกัด กองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำ และปัจจัยการผลิต ด่านตรวจประมงตราด มีชื่อเดิมว่า ด่านตรวจสัตว์น้ำจังหวัดตราด ได้รับการจัดตั้งขึ้นเพิ่มเติมเป็นการภายในของกรมประมง ตามความเห็นชอบของคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และกรมประมงมีคำสั่งที่ หนึ่งสองห้าสี่ทับสองห้าสี่เจ็ด และ หนึ่งสองห้าห้าทับสองห้าสี่เจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยต่อมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงได้เปลี่ยนชื่อด่านตรวจประมงสัตว์น้ำจังหวัดตราด เป็นด่านตรวจประมงตราด ตามโครงสร้างใหม่ ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ในปัจจุบันมีนายณพลพัฒน์ ราชกุลวงศ์เจริญ นักวิชาการประมงปฏิบัติการ ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าด่านตรวจประมงตราด การบริหารจัดการภายในด่านตรวจประมงตราด กำหนดให้มี สาม ส่วนงานดังนี้ หนึ่ง ส่วนงานควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกตราด และส่วนงานอำนวยการ สอง ส่วนงานควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกคลองใหญ่ สาม ส่วนงานควบคุมการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำ ซากสัตว์น้ำ และผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ ส่วนงานควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกตราด และส่วนงานอำนวยการ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ หมู่ แปด ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด สอง ส่วนงานควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกคลองใหญ่ ตั้งอยู่ท่าเทียบเรือกัลปังหา เลขที่ แปดสิบหก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สาม ส่วนงานควบคุมการนำเข้าส่งออกสัตว์น้ำ ซากสัตว์น้ำ และผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ ตั้งอยู่ที่ศูนย์รวมราชการชายแดนบ้านหาดเล็ก ชั้น สาม หมู่ สี่ ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ภารกิจและหน้าที่ความรับผิดชอบของด่านตรวจประมงตราด ปฏิบัติงานในฐานะศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง ศึกษาวิเคราะห์ วิจัย และป้องกันปราบปราม ควบคุมตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิตให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต กำหนดปัจจัยที่มีผลต่อระดับความเสี่ยงในพื้นที่ และบริหารจัดการความเสี่ยงในพื้นที่รับผิดชอบ ทำหน้าที่เป็นจุดให้บริการวิชาการ ตลอดจนสนับสนุนข้อมูลและสารสนเทศต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิต และให้คำปรึกษาแนะนำการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมประมง ให้บริการการออกใบอนุญาต ใบรับรองหรือหนังสือรับรองเกี่ยวกับการควบคุมเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิตที่ใช้ทางการประมง ตามกฎหมายว่าด้วยการประมงและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบท่าเทียบเรือและเรือประมง ให้เป็นไปตามมาตรฐานสุขอนามัยของท่าเทียบเรือประมง และเรือประมงในการจับ การดูแลรักษาสัตว์น้ำ การขนส่ง หรือการขนส่งสัตว์น้ำ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ควบคุมตรวจสอบการดำเนินการของเรือประมง ท่าเทียบเรือประมง และแพปลาที่จดทะเบียนกับกรมประมง ให้เป็นไปตามกฎหมาย ปฏิบัติการร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบของด่านตรวจประมงตราด กิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านกิจกรรมไต่เยี่ยมศูนย์ มีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้ความรู้ในด้านข้อกฎหมาย ระเบียบ ข้อปฏิบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องให้กับเจ้าของเรือและผู้ควบคุมเรือประมงในพื้นที่ จัดประชุมชี้แจงกฎระเบียบ วิธีปฏิบัติให้กับผู้ประกอบการแพปลา ท่าเทียบเรือ หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมเก็บขยะคืนฝั่งทะเลสวยด้วยมือเรา กิจกรรมคืนชีวิตสู่ทะเลปล่อยปูไข่นอกกระดองคืนธรรมชาติ กิจกรรมประชาสัมพันธ์กฎระเบียบและมาตรการสุขอนามัยที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกสินค้าประมง มีการเข้าตรวจสอบร้านค้า ตรวจปัจจัยการผลิต และให้คำแนะนำเกี่ยวกับวัตถุอันตราย อาหารสัตว์ และเคมีภัณฑ์
เช็คเรื่องความปลอดภัยนะคะ ได้ลองนกหวีดดูนะคะ ว่าในเสื้อชูชีพเนี่ยใช้ได้ไหมนะคะ โดยเจ้าหน้าที่เจ้าท่านะคะ แล้วก็มีล่ามแปลภาษา